แล้วก็ดูบอลเนี่ยกูเพิ่งมาดูบอลจริงๆจังๆแบบช่วงนี้แหละหลังบอลโลกอ่ะกูดูบอลจริงจังเลย
อืม วันนี้กูดูแต่ไฮไลท์วะ
กูเห็นมึง กูเห็นมึงติดตามเชลซีอยู่เนี่ยเชียร์เชลซีเหมือนกันนะ
อ่ะไม่รู้อ่ะ
เอากูเห็นมึงตาม
ติดตามในไหนวะ <laughs> นี่เหรอ
กูเห็นมึงตามกูเห็นมึงตามเพจเชลซี Official อยู่อะ เห็นว่ามึงได้เชียร์
น่าจะใน เออเมื่อก่อนกูก็รู้จักแค่ไม่กี่ทีมอะ
มึงต้องเชียร์
กูก็เชียร์พวกนี้แหละ
เชลซีแล้วแหละช่วงนี้ผลงานกำลังมา ถึงจะโดนคาบ้านไปเอ้ยไม่ใช่คาบ้านนี่ไปเล่นบ้านเขา
กูไม่รู้เรื่องเลย
สนุกสนุกรอลุ้นเลยกู
กู แบบ
ท้ายไว้เลยอีก3 ปีเชลซียังเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ต้องกลับมาเชียร์แล้วแหละ ถึงตอนนี้แม่งในทีมยังมีแต่ดาวรุ่งก็แต่เราต้องรอดาวรุ่งพวกนี้เติบโต เพื่ออนาคตของทีม ตามการเมืองมึงจะปวดหัวแต่ตามแบบ ฟุตบอลมึงจะเอียงว้าไป โดยเฉพาะทีมไหนแม่งจะไปปาดหน้ากันนะแม่งสุดยอดมากเป็นการดูข่าวที่สนุกมากเลย แม่งลุ้นทุกรอบ
เขาแย่งตัวกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ อย่างล่าสุดก็แบบ ปาดไกเซโด150 ล้านอะไรเงี้ย
ตายซะเจมาหน่อยกูแทงเลย
อุ้ย สวย
สวย ไม่โดดจากกูไม่โดดจากกูไม่โดดจากกู แต่แล้วไงอะ
มันเออน่าสวย
กูเป็นเทพ มาเลย
เพื่อนกูเป็นมหาเทพ
ขอวาร์ปหน่อย
มหาเทพยอน
รอเล่นเกม ซอยไม่หยุด
ยอนเลดเกม เป็นซอยม้าหยุด เฮ้ยฟอเรโอ้ยเฮียแม่ง
ฟอเรน ดูดิ
เอาฟ้ากูไปแล้ว มันเอาฟ้ากูไป
เพื่อนเดี๋ยวรอมันอันนี้เดี๋ยวกูจะยิง
โอ้ยเชี่ย
ปับ นี่ไงยิงโดนด้วย
หายตัว หายตัว สวัสดีครับ
พอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอ
โอ้โหเฮีย
ปับ ปับ
ทำไมกูกดกลับ
ปับ
กูโดนมันเกี่ยวกูกด skill กูโดนมันเกี่ยวกูกลับผีเสื้อไม่ได้เหรอวะ ไปเลย
ใช่ ถ้ามันกดแล้วนะถ้ามันกดยกแล้วนะ
อ๋อเหรอไอ้เชี่ยเอ้ย กูพลาดเองกูพลาดเองกูน่าจะกดกลับไปให้มันรู้แล้วรู้รอดเลยเฮีย
เชื่อเสียว
แม่งไม่รอดเลยเมื่อกี้
ดันขีด ธนูใหม่ดีป่าวะ ไม่เอาแล้วกัน
อย่าธนูใหม่ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่เชี่ยนี่มันเวทปากกูยับเลย น่ารำคาญจริงๆ
เคยเล่นตาเดียวเองธนู แต่มันเล่นกับตีลีโคตรโหดอะ ในแข่งก็เล่นกันนะ
ใช่ตีลี โหด
หรือเจมา
เฮ้ย
มาเพื่อนกูยิงเอากูยิงคลิป
โอ้ยเฮียเสีย ได้ยังไง โอ้โหเฮียไม่แม่งไม่ตายด้วย
กูยิงคีไปเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่เอนโซมันโคตรโหดเลยไอ้สัตว์
มันจะล้ำ สอง
โอเคจัดการได้ซะดี
สวย
สวย ไปเลยลิเลียเอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยรอเลี้ยว เออ ไม่เป็นไรเว้ยเรา late game เยอะแต่กูเล่นไม่ค่อยดีเลยว่ะ ไม่พิ้วเลย จริงต้องพิ้วกว่านี้นะ ไม่พิ้วไม่รู้เหมือนกัน ต้องแบบไม่เล่นมานานละแบบไม่ได้จับ taste ดีมานานเอาเฮีย
ต้องปัดฝุ่นกันหน่อย
เออ แฟต
ขอตังครับ สวย
เออกูว่านะทำไมกูไม่พิ้วไอ้เหี้ยกูเล่นตัวไม่พิ้วไม่ได้เลยว่ะถ้ากูจะอัดคลิปเนี่ย หุย แม่งแบบ skill ช้าช้าหมด
อุ้ย อู้ ปาบ
ช้าทุก skill ไม่ระวัง
อืมกูยิงยับมาดิ ใกล้มาดีนั้นนั้น
ใจเย็น
ใกล้มาดีนั้นนั้นใกล้มาดีนั้นนั้น
เฮ้ย ยิงมัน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 
โห
หน้าที่กูตีเป้าไหม
เกิดเลยเดียว
โอเคโอเคมันเคลียร์ไปแล้วมันเคลียร์ไปแล้ว
ยิงยับ
เชื่อแต่เอนโซมันเล่นโคตรดีอะ ดีตั้งแต่แบบดีทุกนัดอะไม่ใช่เดี๋ยวมึงแม่งเล่นดีจริง โอ้ไม่เถียงเลยเดินดีมากเลยเดินดีกว่ากูแน่นอนอะมึงเห็นไหมอะ
อุ้ยบน
บนอะเต็มเลย กูไม่ได้อยู่ไง
ไปเดี๋ยวกูไป ไปเจลุย ไปเจเราสองคน
ให้กูอยู่เฝ้าโอเมนไหมอะแต่กูต้องไปช่วยพวกมึง
เราควรจะเกมหมดเลย
เฮ้ยเฮียช่วยดิ
โอเมนไม่ได้นะ
เอาเหรอ พวกมึงจะไหวอ่ะ
ไหวอยู่ เพราะกูก็เทพเลดเกม
อุ้ย เฮีย
เทพเลดเกม
มัน late แล้วหรือว่า6 นาทีเนี่ย <laughs> เฮียโหดยังอะ ไม่ทำอะไรเลยครับ
กูเทพยอน
เฮ้ยดูเพื่อนผมบวกไปแล้วกันนะ ตอนนี้ฟาร์ม เล่นนาคอส
ต้องมีช็อตโชว์แหละ ต้องมีสักช็อต
มันต้องมีแล้วเนี่ยช็อตโชว์เนี่ย เอ้ยแม่งแฟดเลย ไอ้เหี้ยแฟดหนีกูอีกแล้วมันจะกลัวกูอะไรกันนักหนาเนี่ยไอ้เหี้ยแฟดหนีกู2 คนแล้วนะ พี่ยังไม่โชว์ผิวเลย
ถึงแม้เน็ตจะแดงแต่ผมก็แค่
มันจะพูดอะไร
ตัวผมแค่ยิงพอ
มา
เฮ้ยเอนโซตายแบบเนี้ย กู อ้าวหายนะโดนซอยมาอยู่
โอ้ my god
โอ้กูโดนอะไรวะ โดนไวโอเลตไอ้เหี้ยยิงทีเดียว3,000
ไอ้เหี้ย
What the fuck ไวโอเลต
เข้าไปแทงกูสักคนดิ
เอาที่ยนยก สวย สวย
เจเอาเหรอ เจนก่อนไหมล่ะ เชี่ย ไอ้นะพวกมึง ไหวเอโซ่วะน่ะ
ไปลุยลุย เออโอ้โหเชี่ยเอนโซโอ้โห
โซ่โคตรเก่งเลยนะเว้ย ไอ้เชี่ย
โอ้
ว่างไหมพ่อหนุ่มค่าตัวแพง
ตายวะตายแล้ว ต้องตายแล้ว
โอ้เชี่ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
กูมากูมากูมาเอาโอ้โหตายหมดแล้ว
ไม่ต้องละไอ้เหี้ยถอยดีกว่า
จะน่าจะไม่พร้อมกัน
ไม่นะ
กูเพิ่งเกิดเนี่ย
ขอโทษเพื่อน
จอนตัวเดียวมันจะไหวเลยวะ
ไม่น่าเอาอะไรไปไหววะ
กูถ้ากูเป็นยอนดักพุ่มอะ
เฮ้ย
ยอนดักพุ่ม
มันจะฟิกยิงเลยเหรอใจดิ
ยอนดักพุ่ม
มึง ดูซอยเวฟเยอะเกินไปอ่ะเพื่อน
เฮ้ยเนี่ยของตัวบน
ใจเย็น
ของตัวบนในฟาเรนแทงให้ผมพอ พอแค่นี้
เฮ้ยมึงตำแหน่งโพซิชันมึงไม่ดีเลยนะเว้ย กูก็ใช่ว่าจะดี
เนี่ย นี่ไงโอ้โหฟาเรนตึงว่ะ
เฮ้ย โอ้
ขอบคุณนะครับที่แทงให้ผมมาดิ
โอ้ อุ้ย เจ
เฮ้ยเจสวยงี้กูฟิกยิงโอ้โหยิงโอ้โหกูยิงมังกร
เจสวย โอ้โหเชี่ยเอ้ย
กูฟิกยิงมังกรแต่กูยิงโปรดิวซันไป ยิงมั่วๆเลยโอ้โหไม่โดน
ไม่โดนนี่เอาอะไรไปโดนนะ
ปาบ น้อยกลางมาละ
เฮียแต่เลือดกูแบบน้อยนิด โดนแม่โอ้กิ้งยิงดีเดียวตาย
อุ้ยมันห้าวเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยกูนี่มันเดอะล่อ
มันกิ้งมาอย่างนี้
เดอะล่อเดอะเปิดเดอะจ่าย
เล่นโซมาเอ๊ะ โอ้โยกูเจมีรับปะสวย หลังนี้สวยดี
สวย ไหวไหมนะวะเฮียไหวอยู่นะ
แต่ว่ากู
เอ้ยเอ็นโซ
ยิงซอย
เฮีย
ไม่เป็นไรเรายังมีความหวังเรายังมีอีเลนดอร์
เชี่ย กูเดินช้ายังวะ
เราเรียน
เดินช้ายังไงละดอ
เรามีสองตัวนี้
จะไหวไหมวะฟอนเลน
โอโชว์ เฮ้ยฟอเรนมาแล้วฟอเรนมา ทำอุ้ยสวย สวยฟอเรนทำ ตายละตายละสวย
จริง เชี่ย นี่กูยิงธรรมดาเนี่ยกูไม่ได้แบบลำแบบ กูไม่ได้แบบ เทสดีเลยกูแบบยืนยิงธรรมดาเหมือนเล่น carry อะ เล่น carry ธรรมดา
นั่นแหละ
มึงเอาฟ้าไปใช้ก็ได้มึงนี่
เอาเลย
เชี่ยตึกไปช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยเจสวย
อุ้ยโดนขัง
เจสวยอีกแล้ว
ฟิวสั้น
แต่ตามไม่ถึงเฮ้ยเร่งระวัง
โอ้โหกูโดนเชี่ย โอ้กูฟิก ยิงยิงคีปอีกแล้ว
อุ้ย
กูยิงคีปอีกแล้วไอ้
ซิกแซกไอ้สัตว์เชี่ยคนโหด
ขอเซ็ตหย่อ
โอ้
เฮ้ยมันโอ้โหมันจับโดนเชี่ย
ไม่
ไม่
อย่า
อุ้ยไอ้
อ๋ออย่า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 โอ้ my god โอ้
มันยกไอ้เหี้ยโอ้โหเอนโซโหดสัตว์
my god ยิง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 เออจ้าโจ้ยเอ้ยซิกแซกไม่ทันไอ้สัส
ตายตายตายมันต้องตายแล้ว สวย
อะไรอ่ะ ไม่ช้ามือถือมันช้าไปมันแบบเสี้ยววิอ่ะกูตายตลอดเลย เล่นตัวพีพิวไม่ได้เลยอัดคลิปเนี่ย
เออ
<laughs> มือถือแม่งกากแล้วอ่ะเมื่อก่อนแม่งแบบอัดคลิปด้วยเล่นด้วยไม่เห็นเป็นไร แย่ว่ะ
ตามยุคสมัยนะ
เออต้องซื้อเครื่องใหม่แล้วไง
อ้าวเจ
จังหวะนี้กูต้องฮีโร่อ้าวเฮียเอ้ย
จะลงกูจะลงกูจะลงกู
หายไปไหนกันหมดวะ
มันจะลงกูแต่กูจะยิงไง
เอ มาแล้วมาแล้วไปเอา
ไป
dark ไหม
เจมา หัวใจ damage สุด มันจะล้วงมันจะล้วงมันจะล้วง แต่ว่าลูดไง ปล่อยมาหยุด
โอ้ยไปอยู่ไง ถอยนะมันมากันอะ
เดี๋ยววะ แต่มีคีย์แล้วเนี่ย
อุ้ยเชี่ย
คิดว่าอยากเล่นอยู่
มันมาปะ
อุ้ยมันฟิกกันฟิกกันฟิกแล้ว
หุย
กูฟิกละ
อะไรนักหนาเนี่ย
กูยิงฟรีสัตว์กูยิงฟรีสัตว์
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
กูยิงฟรีสัตว์
ยิงมันยิงมันเล็งมันเล็งกูก่อนเฮือ
โอ้โหไอ้เชี่ยมันเล่งกูเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยกูโดนก่อนได้แท้ เฟรนสวยเอาจงเรื่องจังจริงๆเอาจริงจังเลยเออนะ
ออกอะไรดีวะ เฮ้ย
เจอลำเวียดนามกูเข้าไป
แบบแดงเลยกัน
ทำไมมันเดินช้าวะเอรันดอร์
ไป
มันโดนเนื้อความเร็วการเคลื่อนที่มาแล้วกูคิดไปเอง
รูดไป ยอนนี่ก็เดินเท่าไหร่เนี่ย
รู้สึกแบบ เดินตามไม่ค่อยทานใครเลย
491
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟรนเฮียไม่ใช่เฟรนน
ไปแล้วไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้เฮีย
โอ้ไม่ทันว่ะ คองเกิดดิ แต่ว่า
โอ้
เราสี่สี่ห้าก็ได้ของนะ
โอ้กูเฮ้ย ยิงมันเล้งยิงมันไอเจเปิดสวนอยู่
แต่ว่า เราฆ่ามันหมดไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอายิงสวน
ไหวไหมน่ะไหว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 มีคนช่วยอยู่ แลกกันไปเชื่อแต่ แตกละไอสัตว์
ของเพื่อนของเกิด
นี่กูเกิดมายังไม่ถึง10 วิเลยไหมแตกแบบนี้ไม่ได้
เนี่ยแหละมหาเทพเลดเกมมันได้เล่นแล้วแหละ
เออ กูต้องเป็นตัวแทงอีกตัวแล้วไหมแบบมาช่วยมหาเทพเลดเกมอะไรเงี้ย
ไม่ต้องล็อกดาเมจแล้วแหละ
<laughs>
ถึงเวลาสนุกแล้ว ไอจีดักสวยนะ
ไม่
เดี๋ยวกูมาเลย
เฮ้ย เชี่ยเจเล่นดีสัตว์
ที่ดักสวยนะ
โอ้แต่ว่าไม่ได้มันมาเยอะ มึงไปช่วยเฟอร์เรนก่อน
แต่มาเยอะป่ะ
ไหวไหมวะ ไหนวะเฟอร์เรนเอนโซเคยอยู่ทีมเดียวกันได้แท้อย่าทำร้ายกันเลย
ไปฆ่ามัน
ไอ้สัตว์
เออได้ของแล้ว
เย่
ของของกูอะ มาเทเดี๋ยวกูดึงให้
โอ้ย
เฮ้ยตายเนี่ย
โอ้โห
อ้าวโดน
ระยะตีไม่ถึงระยะตีไม่ถึง
โดนที่แบบ
เอา dark มาเอา dark มา
ไปเอาของกันเถอะ
dark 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 dark
ไป ยิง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 
โอ้ยเจแทง
ยิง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 ไปสวย
เอ็ดเค เลนกลางเลย แบบไม่รีรอ
คุยไป
ไม่รอรี ไม่รอรีด้วยไอ้เฮียเจนี่ไม่รอรีเลยสัตว์ ไอ้เจ
ไปเดี๋ยวกูช่วยเจง
โอ้ไม่นะ อุ้ย โดนยิงเกาะหายเลยครับพี่น้อง ไหวไหมนั่นอะ
อ้าวกูตายเลยเหรอกูตายอะไรวะ
ช่วยยิงอยู่ โอ้โหเชี่ยกูถอยเลยดีไหมเนี่ย
โอ้โหกูไม่ได้ทำอะไรเลยกูแค่กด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 ยิงอ่ะ
อะไรวะ
กูยิงได้เฉยยิงเลยอะ
ยิง กูยิง โอ้โหเชี่ยเอ้ยไม่เป็นไรมาสนใจกู
คนนี้ข้ามมา
จะขัดจัดการมันได้เดี๋ยวคนตีป้อมอยู่เว้ยชนะแล้ว
โหจบแล้ว มันจบแล้ว
มันจบแล้ว
เอา florentino โอเคตามหน้าไป
ไม่ นี่ สามทางก่อนจบ เฮ้ยดาร์กหวดด้วย เอามาหิตจัด เชี่ย <coughs> เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อัดคลิปอย่าหาเล่นตัวพิว <laughs> ไอ้เหี้ยแต่กูเล่นนาคอสได้นะเว้ยแต่กูเล่นเอรันดอร์ไม่ได้มาคิดสภาพกูกดไอ้นี่ใช่ไหมกูกดกลับผีเสื้อมันกดกลับให้กูแบบหลังจากนั้นวิหนึ่ง
ได้อยู่ อืม
ไม่วัยรุ่นเลย